เนื่องในวันทหารผ่านศึกประจำปีนี้นะคะ We Are Soldier ภูมิใจเสนอเรื่องราววีรกรรมชีวิตของลูกผู้ชายคนหนึ่งที่เมื่อครั้งเขารับราชการเป็นทหาร ได้เคยไปร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับเพื่อนทหาร ในสมรภูมิเมื่อครั้งที่มีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์มาคุกคามดินแดน หลังจากนั้นนะคะเมื่อเขาปลดประจำการแล้วคุณผู้ชมคะเลือดนักสู้ในตัวไม่ได้หายไปไหนค่ะ ความเป็นลูกผู้ชาย ความเป็นผู้นำและความเป็นทหารอยู่ในหลักคิดอยู่ในอุดมการณ์เขานำมาสานต่อกับภารกิจของการเป็นผู้นำชุมชน ติดตามจากรายงานค่ะ
ไอ้กลัวไม่กลัวนะคนเรามันอยู่ตรงไหนถ้ามันจะตายมันตายหมดแล้วนะ เพราะเรามีหน้าที่คือปกป้องผืนแผ่นดิน ที่เรา หวงแหน เพราะเรารักของเรา
ความรู้สึกที่แสดงออกถึงความกล้าหาญและความหวงแหนในผืนแผ่นดินเกิดที่ได้ยินนี้ ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นคำพูดจากปากของคุณลุงสิริชัย เมฆาประภัสกุล หรือที่คนในชุมชนวัดอินทรวิหาร เรียกกันว่าเฮียแบะ เฮียแบะนั้นเป็นทหารผ่านศึกในช่วงที่ประเทศไทยกำลังถูกคุกคามจากกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เมื่อช่วงประมาณ 40-50 ปีที่แล้ว โดยเฮียแบะเป็นทหารกองประจำการของกรมผสมที่ 31 ในจังหวัดลพบุรี ซึ่งปัจจุบันคือกรมทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์ และได้ปฏิบัติภารกิจในการป้องกันและปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ตลอดจนการปกป้องอธิปไตยของชาติในหลายสมรภูมิ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือสมรภูมิเชียงคำที่จังหวัดพะเยา
ไปหลายสมรภูมิ ก็ ไปประสบการณ์กับผมก็คือหนึ่งนำไปอำเภอเชียงคำ ตอนสมัยที่ผู้ก่อการร้ายเหิมเกิมเผาตลาดเชียงคำ แล้วก็ไปประจำเป็น ชุดปฏิบัติการพิเศษ เคลื่อนที่เร็วดูแลบ้านน้ำมิน แล้วก็ ปะทะผอคอหลายครั้ง ปะทะปางค่าเทิง แล้วก็ปะทะห้วยเยอะฮะปะทะเยอะ ไปเชียงคำเสร็จก็ไป เป็นชุดคุ้มครองหมู่บ้านที่ฐานบ้านน้ำมิน แล้วก็ฐานปืนใหญ่ที่ผาลาด หลายฐานนะหลายฐานที่เข้าไป ได้พบปะประชาชนเรา ต้องระบาย บอกความในใจเขาว่าเราไม่ได้มาทำอะไรเรามาปกป้องเขา ไม่ได้มาคิดจะทำอะไรเขานะครับ
และหนึ่งในความประทับใจที่เฮียแบะมีในระหว่างที่ได้ปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศ ด้วยความห้าวหาญอยู่เป็นเวลา1 ปีกับอีก 3 เดือน ก็คือในระหว่างนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ในขณะที่ดำรงพระราชอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ได้เสด็จไปที่ฐานปฏิบัติการด้วยพระองค์เอง
ตอนนั้นฟ้าชายยังเสด็จไปพอดีเลย ท่านเสด็จไปพอดีท่านฮอด้วย วิทยุด้วยตัวเองนะให้ ปืนใหญ่ยิง ถ้าไม่ได้ปืนใหญ่เราก็เสร็จไหม
เมื่อปลดประจำการแล้วเฮียแบะก็ได้กลับมาอาศัยอยู่ที่ชุมชนวัดอินทรวิหารเขตพระนครในกรุงเทพมหานครตามเดิมและได้ถูกคนในชุมชนเลือกให้เป็นประธานชุมชนแห่งนี้มาตั้งแต่ปี 2548 ซึ่งเฮียแบะได้นำข้อคิดที่ได้จากการเป็นทหารมาดูแลคนในชุมชนโดยเฉพาะเรื่องความรักใคร่สามัคคีของคนในชุมชนและการดูแลคนในชุมชนให้เปรียบเสมือนเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน
ให้ทุกคน คิดว่าเปรียบเหมือนครอบครัวเดียวกัน ทุกอย่าง แต่ชุมชนที่ดีเชื่อฟังนั่นแหละคือความสามัคคีของเราเราคนน้อยเราจับมือกันนี่ตรงไหนก็ไปรอดครับถ้าเราคนน้อยแล้วไม่มีความสามัคคีให้มีเท่าไหร่ก็หมดครับจบ
ขณะเดียวกันเฮียแบะยังบอกอีกว่าการเป็นทหารนั้นถือว่าได้อะไรอย่างมากมายโดยเฉพาะการบ่มเพาะนิสัยที่ให้เป็นคนดีเพื่อประเทศชาติและสังคม
เป็นทหารได้ดีทุกอย่างครับหนึ่งครับมีระเบียบวินัย คนเกเรก็ไปได้การบ่มนิสัยให้เป็นคนดีของ ประเทศชาติ
ปัจจุบันเฮียแบะอายุ 71 ปีแล้วและยังคงทำหน้าที่เป็นประธานชุมชนแห่งนี้อย่างต่อเนื่องโดยได้ใช้ประสบการณ์ที่ได้จากการเคยเป็นทหารมาประยุกต์ใช้ในการดูแลทุกสุขของคนในชุมชนกว่า 203 หลังคาเรือนทำให้ชุมชนแห่งนี้เต็มไปด้วยความสงบร่มเย็นเป็นสุขนี่ถือเป็นทหารผ่านศึกที่เป็นแบบอย่างและควรค่าแก่การยกย่องเชิดชูในเรื่องของอุดมการณ์ความรักชาติและสถาบันหลักของประเทศ